สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ ID ไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกด game pass และผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับชาว EDL Gamer นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruit อีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็มี ID มาแจกครับเป็นคลิปที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็น ID ฝากแจกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากเพื่อนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับพี่ทำการแจกทุกวันเวลา1ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับถ้าไม่อยากพลาดกดกระดิ่งไว้เลยนะครับเวลาพี่อัพคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนนะครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น ID ฝากแจกของพี่คนนี้ครับก็ขอบคุณที่นำ ID มาแบ่งปันกันนะครับที่เอามาฝากแจกนะครับสำหรับใครที่สนใจจะฝากแจกก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ พี่รับฝากแจกแล้วก็พี่แจกเองนะครับแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยแจกเองนะครับเพราะ มันจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าฝากแจก ID อย่างเงี้ยครับเพราะมันมีคนมาฝากแจกเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ครับเป็น10 ID เลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ โอเคครับสำหรับ ID นี้ก็จะเป็น ID สะอาดไม่ติดพินนะครับใครที่ได้ไปก็อย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับ พี่จะทิ้งรหัสไว้ในคลิปนี้เลยนะครับก็ดูกันให้ดีนะครับอยู่มุมใดมุมหนึ่งของคลิปนะครับ เวลาพี่ลงแจกใครที่ติดตามประจำจะรู้ครับว่าพี่แจกแบบไหนแจกยังไงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาแจก ID คอนเทนต์เดิมๆนะครับเป็น ID ฝากแจกนะครับ ใครที่ได้ไปก็อย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ